ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยตัวเป็นๆนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ด กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่าความฝันให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะคะแล้วก็รับฟัง แล้วก็ช่วยกันตีความฝันนะคะว่าถ้าฝันแบบนี้จะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะแอดก็ถือว่าฝันดีมากๆนะคะ และก็ความฝันของน้องชายแอดนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะแอดก็โชคดีไปกับความฝันของน้องชายนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมาไม่ได้นำเสนอนะคะเพราะว่าแอดก็นำเสนองวด งวดวันที่หนึ่งนะคะ งวดวันที่หนึ่งมิถุนาก็นำเสนอแต่ว่าสิบหกมิถุนาไม่ได้นำเสนอนะคะแอดก็ซื้อตัวเก่านะคะที่น้องชายฝันนะคะ ก็เลยโชคดีถูกสามตัวโต๊ดนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ก็ดีใจนะคะตามที่แอดสังเกตดูนะคะแอดก็ได้โชคกับความฝันที่ว่าแอดฝันเห็นพ่อนะคะเพราะว่างวดที่ออกเก้าศูนย์สามนะคะก็เป็นตัวเลขของพ่อเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็งวดที่ผ่านมาก็ แอดซื้อหกห้าศูนย์นะคะ สามตัวบนออกหกศูนย์ห้านะคะก็ได้จากความฝันน้องชายนะคะท่านผู้ชมแอดเชื่อว่าพ่อจะให้โชคกับลูกๆหลานๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่าน อีกก็เป็นได้ในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าก็ถือว่าฝันดีมากๆนะคะ ค่ะก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเนาะก็กำลังใจของแอดก็มาจาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่คอยกดไลค์และก็ให้กำลังใจแอดเสมอมานะคะก็ งวดนี้ก็จะสู้ๆไปด้วยกันในทุกๆงวดนะคะท่านผู้ชมเนาะบางงวดอาจจะท้อบ้างผิดหวังบ้างนะคะแต่ก็ ไม่ยอมแพ้นะคะท่านผู้ชมก็ต้องก้าวเดินต่อไปนะคะ ก็สำหรับความฝันของแอดและก็น้องชายนะคะ แอดกับน้องชายก็ฝันเห็นพ่อนะคะที่ตายไปแล้วมาเข้าฝันนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ฝันคล้ายเคียงกันนะคะท่านผู้ชมก็ถือว่าพ่อพ่อจะมาให้โชคกับลูกๆก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่างวดก่อนแอดก็โชคดีไปกับความฝันของน้องชายนะคะที่น้องชายฝันว่า พ่อไปหา ที่ที่น้องชายทำงานนะคะ ท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าน้องชายของแอดก็ทำงานอยู่ที่ชลบุรีนะคะพ่อไปหาแล้วก็ไปบอกตัวเลขน้องชายเม็ดเดียวนะคะห้าหกหกห้านะคะ ทีนี้แอดก็บอกน้องชายให้จับเลขศูนย์ใส่นะคะ เพราะว่าคนตายแล้วต้องมีเลขศูนย์นะคะ พองวดที่แอดนำเสนอนะคะไม่เข้านะคะ มาออกงวดถัดมานะคะ ท่านผู้ชมเนาะทีนี้แอดก็เลยตามในงวดถัดมาก็เลยโชคดีนิดหน่อยนะคะ ท่านผู้ชมแต่ก็ดีใจนะคะ แอดเชื่อว่าพ่อ จะให้โชคกับ ลูกๆหลานๆและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เพราะว่าฝันดีเห็นพ่ออีกแล้วนะคะ น้องชายก็เป็นคนฝันเห็นพ่อก่อนนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งน้องชายก็เล่าให้ให้แอดฟังว่า ฝันเห็นพ่อนะคะ นอนอยู่บนบ้านนะคะ พ่อนอนอยู่บนบ้านนะคะ แล้วก็นอนแก้ผ้านะคะ แก้ผ้าหมดเลยนะคะ เปลือยกายหมดเลยนะคะ ในความฝันคือพ่อยังไม่ตายนะคะ ที่น้องชายฝันนะคะ ทีนี้หันหลังให้กับน้องชายแอดนะคะ พ่อนอนหันหลังให้นะคะ ทีนี้น้องชายก็เรียกพ่อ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 ก็ไม่หันไม่หันมาไม่หันหน้ามานะคะ ท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ในความฝันน้องชายก็เห็นแผลที่ก้นของพ่อนะคะ ที่ก้นจะเป็นแผลนะคะ แผลเปื่อยนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ทีนี้น้องชายก็เรียกพ่อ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 ไม่หันมานะคะ ทีนี้พอเรียกไปเรียกมานะคะ น้องชายก็สะดุ้งตื่นนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็ฝันประมาณนี้นะคะสำหรับฝันของน้องชายนะคะ สะดุ้งตื่นนะคะ พอตอนเช้าน้องชายก็มาเล่าให้แอดฟังนะคะ พอหลังจากที่น้องชาย ฝันวันก่อนเสร็จนะคะคืนถัดมานะคะแอดก็ฝันเห็นพ่อเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ในความฝันของแอดนะคะแอดฝันว่าได้ทำบุญงานศพพ่อนะคะ ในความฝันแอดก็คิดว่าเอ๊ะพ่อตายแล้วทำไมถึงได้ทำบุญอีกเนาะในความฝันนะคะแอดก็คิดไปคิดมา แต่ก็เห็นว่าตายอีกนะคะ ท่านผู้ชมเนาะก็แปลกจริงๆนะคะ เพราะว่าที่จริงพ่อก็ตาย ตายไปแล้วนะคะ แต่ว่าฝันเห็นว่าพ่อตายแล้วก็ได้ทำบุญงานศพพ่อที่บ้านของพ่อนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ญาติญาติพี่ๆน้องๆก็ร่วมกันทำบุญงานศพพ่อนะคะ ทีนี้ แอดก็สะดุ้งตื่นนะคะ เพราะว่าฝันสั้นๆนะคะ ก็จำได้ประมาณนี้นะคะ ฝันว่าได้ทำบุญงานศพพ่อพ่อตายอีกนะคะ แล้วก็ รวมตัวกันทำงานศพทำบุญงานศพพ่อนะคะ ทีนี้แอดก็สะดุ้งตื่นนะคะ แอดก็คิดไปคิดมาก็ เอ๊ะทำไมพ่อถึงตายอีกเนาะเพราะว่าพ่อก็ตายไปแล้วนะคะ สงสัยพ่อจะ มาให้โชคอีกก็เป็นได้เนาะในความคิดของแอดนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดก็คิดประมาณนี้นะคะเพราะว่าฝันก็คล้ายเคียงกันนะคะน้องชายก็ฝันเห็นพ่อนอนอยู่บนบ้านนะคะแอดก็ฝันเห็นพ่อนะคะตายแล้วก็ทำบุญงานศพที่บ้านของพ่อนะคะ ซึ่งแอดคิดว่าต้องเป็นบ้านเลขที่แน่ๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ แอดจะมาให้โชคอีกนะคะแต่ที่แน่ๆนะคะศูนย์ก็มาอีกนะคะท่านผู้ชมเนาะ ศูนย์ต้องมีอีกในงวดนี้นะคะเพราะว่าฝันเห็นคนที่ตายไปแล้วนะคะ สำหรับน้องชายก็พิมพ์ตัวเลขมาบอกแอดนะคะน้องชายก็จะซื้ออายุพ่อนะคะเพราะว่าอายุพ่อตอนพ่อเสียนะคะแปดสิบเอ็ดย่างแปดสิบสองนะคะ แปดสิบเอ็ดย่างแปดสิบสองนะคะทีนี้แอดก็ น้องชายก็จับคู่ให้นะคะเพราะว่าน้องชายก็จับเลขศูนย์อยู่หลักร้อยนะคะก็เป็นศูนย์แปดหนึ่งนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งหรือไม่ก็ศูนย์แปดสองนะคะถ้าจะซื้อสามตัวนะคะถ้าซื้อสามตัวให้จับศูนย์ใส่นะคะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าแอดก็จับศูนย์ใส่ก็ได้สามตัวโต๊ดงวดที่ผ่านมาเนาะ ก็ยังคงเชื่อนะคะว่าพ่อจะให้โชคกับลูกๆหลานๆอีกนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็สำหรับอายุพ่อนะคะแปดสิบเอ็ดย่างแปดสิบสองนะคะ แล้วก็พศเกิดคือสองสี่แปดสี่นะคะสองสี่แปดสี่นะคะแล้วก็บ้านเลขที่นะคะ บ้านเลขที่ของพ่อนะคะบ้านเลขที่ยี่สิบเก้านะคะ ให้จับศูนย์ใส่นะคะเพราะว่าพ่อที่ตายแล้วก็ต้องเป็นเลขศูนย์นะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมนะคะดูตัวเลขนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะ จะได้แคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะในงวดนี้นะคะ ว่าจะเข้าหรือไม่เข้าก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะคะอายุของพ่อนะคะตอนที่พ่อเสียนะคะแปดสิบเอ็ดย่างแปดสิบสองนะคะ แอดก็จะเน้นอายุกับ บ้านเลขที่นะคะ แอดก็จะเน้นอายุกับบ้านเลขที่นะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ บ้านเลขที่ยี่สิบเก้านะคะ แล้วก็ แอดก็ซื้อไว้แล้วนะคะศูนย์ สอง เก้า สอง เก้า ศูนย์นะคะแล้วก็ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สองนะคะ ซื้อไว้แล้วกลัวเลขจะอั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ตัวที่เน้นก็จะเป็นแปด หนึ่ง แปด สองและก็สอง เก้านะคะให้กลับด้วยนะคะแปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สอง สอง แปดและก็สอง เก้า เก้า สองนะคะ เนี่ยนะคะถ้าชอบความฝันของแอดกับน้องชายก็จัด ตามได้นะคะถ้าชอบเนาะ ถ้าไม่ชอบไม่ถูกใจก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ตามที่แอดสังเกตดูนะคะ พ่อ เท่าที่สังเกตดูนะคะ พ่อก็ให้โชคอยู่เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ ตรงงวดเท่าไหร่ก็ พ่อก็ยังให้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ไอ้งวดที่ออก เก้าศูนย์สาม นะคะแอดก็ได้โชคกับพ่อเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ก็ออกงวดถัดมาเหมือนกันนะคะ จ้า
โอ้จม
<laughs>
ข้าวก็ลุงตีก็รัวก็ตั้งแต่เปิดเก่งก็
ก็ไม่แน่นะคะ ท่านผู้ชมเนาะงวดนี้พ่อจะให้โชคอีกก็เป็นได้นะคะแอดก็ได้แต่ภาวนาขอให้ตัวเลขความฝันเป็นตัวเลขที่ใช่ และก็โชคดีไปด้วยกันในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ที่ได้ติดตามความฝันของแอดกับน้องชายนะคะ จงโชคดี เฮงเฮงรวยรวยยกช่องไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ